แนะนำตัวครับ
เป็นอะไรสารกุญีครับ
วันนี้เป็นเสียบเขามาเสียบแทนเขานะวันนี้เจอบุเรนองเป็นไงร้อยยี่สิบอ่ะ
ครับ
นี่ตอนนี้อยู่เกินอยู่เท่าไหร่
จุดสี่ครับ
จุดสี่เราซ้อมอยู่ที่ไหนอ่ะ
สารกุลยิมครับ
ออกเพียบพอดีซ้อมกุมารดอยพอดีนะกี่วันนะรอบนี้ซ้อมมาเรื่อยๆเรา
ครับเร่ง
เราเป็นมวยยังไงเราเป็นมวยสไตล์
อาทิตย์สุดท้ายครับ ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้บุเรงนองนี่สูงยาวนะ
ครับ
เราก็เจอมาแล้วยาวๆงี้นะเห็นไหมเขาเป็นไงมวยเข่าหรือว่าไง
ก็ได้ครับ
ได้อยู่นะเราสูงเท่าไหร่เอา
ร้อยหกสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยๆของเรา
หกสิบครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสองครับ
ล่าสุดเป็นไงผลงาน
แพ้พลังหนุ่มครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเก้า
คือเวทที่ดีสุดของเรานี่คือร้อยสิบแปดหรือร้อยสิบเก้า
ร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปดแต่วันนี้คือปล่อยมาชกนั่งร้อยยี่สิบนะไม่น่าจะเคยชกมั้งร้อยยี่สิบเคยไหม
ไม่เลย
ไม่เคยนะอ่าผลงานอ่าก่อนหน้านั้นอีกไฟอีกสองไฟเป็นไง
แพ้แพ้ไปแสนเก่งครับ
เฮ้ยแพ้มากี่ไฟเนี่ย
สามไป
สามไฟแล้ววันนี้มันต้องเกินแล้วมั้ง
ครับ
อ้าวลูกหลานจากจังหวัด
สารคามครับ
อ้าวฝากแฟนคลับเชียร์เลย
ครับช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ
เต็มที่
ครับ
อ่านี่ครับเนื้อตัวครับโอเคขอบคุณมากน้องชายครับผมตัวน้องชาย
สวัสดีครับผมบุญเล็งน้องมิกมิกบอลภาคระนองครับ
อ่านี่เจอกับเพชรเรไรเคยเห็นเคยเจอเขาไม่น่าจะเคยเจอนะ
ไม่เคยครับ
วันนี้เราได้ยาวได้ใหญ่นะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
หกสิบเอ็ดหกสิบสองครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบห้า
เราได้ลูกครึ่งไหมเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่นะ
ครับ
ไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เป็นคนจังหวัดไหน
ระนองครับ
เป็นคนระนองบุเรงนองนี่ระนองอยู่แล้วนะเราซ้อมมากี่วันรอบนี้
ครับ สามซ้อมมาสามอาทิตย์ครับ
เป็นมวยเข่าหรือมวยอะไร
มวยเข่าครับ
คู่ต่อสู้นี่เห็นเขาไม่ยังไง
มวยฝีมือครับสไตล์
เราวันนี้เราได้ยาวใหญ่กว่านะ
ครับ
ผลงานหลังๆเป็นไงบ้างสามไฟของเรา
แพ้เชาไฟเดียวที่เหลือชนะน็อกครับ
อ่าวันนั้นชกกันที่ชาวร้อยเท่าไหร่
นั้นชกกับบังภูมิ
ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดครับ
อ๋อแต่คืนแล้ววันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อย
ร้อยยี่สิบครับ
มันไปปล่อยมาชกกันนะ
ครับ
เขาน่าจะมาแทนนะนะ
ใช่ครับ
ร้อยยี่สิบนี่ไม่เคยชกแน่นอน
ไม่เคยครับ
เวทที่ดีที่สุดของเราเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบเก้า
ร้อย ร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้าประมาณนี้นะ
ครับ
ผลงาน ก่อนหน้านั้นก็คือชนะรวดเลยเหรอ
ชนะน็อกนิเชาแล้วก็มาชนะน็อกวังภูมิ
โอ้โห เอาละเมื่อเช้าเหยียบจะชั่งไงเกินเท่าไหร่
เกินจุดห้า
ตอนนี้ผ่านฉลุยแล้ว
ผ่านแล้ว
ลูกหลานจากจังหวัด
แล้วน้องครับ
อ่ะคว้าแขวนครับเชียร์นะวันนี้
ฝากชาวน้องช่วยเชียร์ผมด้วยวันนี้จะทำให้เต็มที่ครับผม
อ่าฮะสูงเหลือเกินนะวันนี้นะโอเคขอบคุณมากน้องชาย